สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ หลังจากที่เราตัดกิ่งมะม่วงนะคะ แล้วเราก็เอามากองไว้ให้ใบเขาแห้งค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเอาใบออกนะคะ แยกกิ่งออกค่ะ กิ่งมะม่วงนี้เราก็จะเอาไปทำค้างถั่วนะคะ ไปทำค้างถั่วค่ะ ส่วนใบถ้ามันเยอะเราก็จะเอาไปหมักปุ๋ยนะคะ ถ้ามันไม่เยอะเราก็จะคุมโคนต้นไม้ไม่ให้หญ้าขึ้นค่ะ ยายก็จะมา หา เอาไม้เอาไม้นะคะ ยายก็จะเอาไม้ค่ะ ไม้ก็มาตีค่ะ ตีใบให้เขาร่วงนะคะ อย่างนี้ค่ะ ใบไม้ยายจะไม่ทิ้งนะคะ ยายก็จะทำอย่างนี้ทุกครั้งที่ตัด กิ่ง ไม้ลงมานะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ นี่ใบมะม่วงแห้งออกนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำอย่างนี้แหละค่ะ ตีใบของเขาให้มัน หลุดจากกิ่ง ไม้แค่นี้เองค่ะ เอาใบไม้ออกจากกิ่งไม้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กิ่งไม้แล้วก็รวมไว้ตรงนี้นะคะ เราจะไปทำค้างถั่วค่ะ ยายจะพาทุกคนมาโกยเอาปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมักตรงนี้ค่ะ เราจะโกยเอาข้างล่างเขาค่ะ ส่วนที่ยังไม่ย่อยเขาก็อยู่ข้างบนนะคะ อันที่ย่อยเขาก็อยู่ข้างล่างค่ะ ตรงนี้ค่ะ ยายก็จะเปิดแล้วก็เอาเสียมแซะเอานะคะ เอาเสียมตักเอาค่ะ ทีนี้ยายก็จะเอาใบไม้มาเติมนะคะ เติมให้เต็มแล้วก็เอาน้ำลดแล้วก็ขี้วัวใส่นะคะ เวลา เราจะเอาไปใช้เราก็เปิดข้างล่างค่ะ แค่นี้เองค่ะ พอเขายุบตัวเราก็จะเติมไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะโกยเอาข้างล่างนี้นะคะ เอาที่กั้นออกก่อนนะคะ อันนี้กั้นไม่ให้ใบไม้เขาออก เราก็จะเอาเสียมค่ะ เอาเสียม แซะเอาอย่างนี้นะคะ อันที่ยังไม่ย่อยเราก็เอาไปหมักต่อนะคะ ยายก็จะแซะเอาอย่างนี้แหละค่ะ ยายจะเอาไปผสมดินในแปลงปลูกผักชีนะคะ พอได้มาแล้วเราก็จะบี้นะคะ บี้ให้เขาเป็นก้อนเล็กๆค่ะ ย่อย ดินที่มันเป็นก้อนนะคะ อย่างนี้ค่ะ ถ้าเราไม่ทำไม่ย่อยอย่างนี้ก็เอาไปตากแดดก็ได้นะคะ อันนี้ยายจะไปคลุกใส่ดินในแปลงเลยนะคะ ทีนี้ยายก็จะมาเอาใบไม้ไปหมักนะคะ หลังจากที่เราโกยปุ๋ยหมักแล้วนะคะ ยายก็จะพาทุกคนมาเอาใบไปหมักต่อค่ะ กระบะปุ๋ยของเรามันยุบตัวลงแล้วนะคะ เราต้องเติมไว้เรื่อยๆค่ะ เราก็จะเอาไปหมักนะคะ ไปเลยค่ะ ยายก็จะขนมา ใส่ให้เต็มเลยนะคะ เอาขี้หมูหรือขี้วัวใส่นะคะ แล้วเราก็รดน้ำค่ะ ถ้าอยากให้เขาย่อยสลายดีก็เอาน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรดด้วยนะคะ เขาจะย่อยสลายเร็วมากเลยค่ะ ถ้าเรามีน้ำชีวภาพหรือน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าน้ำเจ้าปวกนะคะ เอาใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าไม่มีก็รดน้ำเปล่าก็ได้นะคะ ให้เขาชุ่มชื้นค่ะ เขาจะได้ย่อยสลายให้เรานะคะ คนใบไม้มาหมักก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ